Backslash เนาะ desktop D E S
มาขึ้นแล้ว
K
อ๋ออย่าเพิ่งเป็น desktop พี เอ็น เอ็ม โอเค
อืม โอเค แล้วก็จะเจอเห็นไหมที่เราแชร์ไว้
เออ
จะมีตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งเราใช้ตัวนี้เนาะ ก็
ใช่
กดไป
อืมจะขึ้นตอนนี้
ถ้ามันเชื่อมต่อไม่ได้ อันนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะ
อืม
โอเค ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้มันจะขึ้นแจ้งเตือนเราต้องไปดูตัวแม่มัน ก็ทีนี้เราก็มาดูทดสอบ สมมติ โอเค มันก็ดู พิมพ์ นี่
เย้
ยัง
เออ
นี่ ก็จะมีนี่ desktop พี เอ็น เอ็มคัดลอกหนึ่ง
<laughs> แต่
อันนี้ก็คือตัวใหม่
เออ
ตัวเก่าคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่เลยตอนนี้
เดสก์ท็อป ถ้าถ้าตัวเก่าเข้ามา
ตัวเก่าตัวเก่าก็คือจะเป็นตัวนี้
ใช่ มาเสียบก็คือใช้ได้เลยใช่ไหม
ถ้าเอาตัวเก่ามาเสียบก็สามารถใช้ได้ เพราะก็จะใช้ได้ทั้งสองเครื่อง ทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ เพราะว่าตอนนี้มันเราเราแชร์ไว้ทั้งสองเครื่อง
โอเค
แล้วเครื่องนี้เคยรับแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะใช้ได้ทั้งอันใหม่และอันเก่า ก็ถ้าเป็นคัดลอกหนึ่งก็คือจะเป็นเครื่องนี้จำไว้แค่นั้นแหละ
โอเค
ส่วนถ้าเป็นธรรมดาก็คือจะเป็นเครื่องเก่า อันนี้ก็ใช้ก็ใช้เครื่องนี้
โอเค